สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เอ็กมาตอบคำถามเมนนี้นะครับผมที่เอ็กลงโพสต์ไปนะว่ารับซื้อเหรียญ5บาทปี2540นะครับผม 4,000 ถึง 8,000 บาทนะครับผมแต่ว่า พี่ท่านนี้เขาเม้นว่าปี 40เนี่ยเขารับซื้อ 80,000 บาทบวกนะครับผม ก็ เอ็กมาอธิบายไว้ดังนี้เลยนะครับผมเหรียญ5บาทปี2540เนี่ยผลิตออกมาแค่ 1,600 เหรียญนะครับแล้วก็ราคากลางตลาดเนี่ยเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ประมาณนี้ 6,000 7,000 10,000 ครับผมก็เอ็กก็ได้กำไรประมาณหลักพันนะ500 ถึง 1,000 นะครับต่อเหรียญนะครับอยู่ที่สภาพเหรียญด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าพี่เขารับบอกว่า 80,000 เนี่ย มาซื้อที่เอ็กได้นะฮะเอ็กขายแค่เหรียญละหมื่นพอ เหรียญละหมื่นพอแล้วให้เขาไปทำกำไรนะครับเหรียญละ 7-8 หมื่นอะไรเขาก็ให้เขาไปทำกำไรนะแต่ขอคนจริงนะครับพี่ถ้าเม้นจริงพี่ต้องมีข้อมูลที่แท้จริงนะครับไม่งั้นร้านผมจะเสียหายนะของ 80,000 ผมมาซื้อ 4-5,000 หรือ 8,000 ได้ยังไงนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าพี่คนจริงนะครับผมมาซื้อผมได้เลยกี่เหรียญก็ได้นะครับผมหาให้ได้หมดครับ 80,000 เนี่ยเพราะมันเลยราคากลางของตลาดไปเกือบ10 เท่านะครับแบบนี้นะฮะมาซื้อผมได้เลยนะครับผม